หลักธรรมเรื่องโพธิปักขิยธรรมหรือโพธิปักขิยธรรม 37 เป็นธรรมอันเป็นฝักฝ่ายแห่งความตรัสรู้ คือเกื้อกูลแก่การตรัสรู้เกื้อหนุนแก่อริยมรรคมี 37 ประการคือ 1. สติปัฏฐาน 4 2 สัมมัปปธาน 4 3 อิทธิบาท 4 4 อินทรีย์ 5 5 พละ 5 6 โพชฌงค์ 7 และ 7 มรรคมีองค์ 8
เจริญพรคุณโยมทุกท่านที่มีศีลและมีสัมมาทิฏฐิที่พยายามปกป้องพระพุทธศาสนาทุกท่าน พระพุทธเจ้าสอนว่า ในการปฏิบัติเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนเรื่องสติอย่างเดียว คือสติและสัมปชัญญะ ในการปฏิบัตินะ องค์ธรรมที่สำคัญที่สุดในการปฏิบัติ คือสติปัฏฐานสี่ ซึ่งทุกสำนักในประเทศไทยก็ ดำเนินการตาม ธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงสอน มีสำนักของน้องไนนี่แหละ แก๊งน้องไนเนี่ย ที่จะเดินด้วยสติ ที่แทนที่จะเดินด้วยสติ กับจะเดินด้วยปัญญา ก็เมื่อกี้ก็เปิดให้ดูแล้ว นะ ก็ขึ้นต้นด้วยสติปัฏฐานสี่ สัมมาปัฏฐานสี่ โพชฌงค์เจ็ด พละห้าอินทรีย์ห้า และอริยมรรคมีองค์แปด ทุกๆองค์ธรรมเนี่ยมี7หมวด ใน37ประการนี้ ท่านไปดูเลย สติ จะมาก่อนปัญญาเสมอ อันนี้หมายความว่าไง หมายความว่าการปฏิบัติธรรมต้องเดินด้วยสติ ไม่ใช่เดินด้วยปัญญา เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเดินด้วยปัญญา ถ้าปราศจากสติและสัมปชัญญะแล้วปัญญาไม่เกิดขึ้น จะนั่งสมาธิให้ตายจะจิ้มให้ตาย มันก็ไม่มีทางเกิดปัญญาถ้าไม่มีสติ เราจะเห็นว่าลูกที่เขาเป็นสัมมาทิฏฐิเป็นอภิชาติบุตรเนี่ย พ่อแม่เขาก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยเขาจะจับมือพ่อแม่เขา บอกแม่แม่แม่ สตินะสตินะแม่สตินะ เตือนแม่ให้มีสติก่อนตาย สติเป็นคุณสมบัติของจิต ที่ฝึกไว้ดีแล้ว ที่จะเอาไปเอาปัญญามา ถ้าปราศจากสติ มีปัญญามากมายมหาศาลเพียงใดก็ตาม ก็ไร้ค่าเพราะขาดเครื่องมือในการไปเอาปัญญามา เหมือนเรียนสูงเนี่ย เป็นถึงหมอฮะ แต่มันไม่รู้อ่ะ คิดดูดิระดับหมอยังไม่รู้ว่าน้องไนท์พูดผิดอ่ะ ไอ้ Data คือ Google น่ะ Memory คือสมองอ่ะ นี่มันยังอยู่รวมกลุ่มกันได้อ่ะคิดดูสิ นี่ปัญญาเยอะนะเนี่ย แต่ไม่มีสติอ่ะ คิดไม่เป็นอ่ะ แล้วก็ท้ายที่สุดนี้ ขอให้พ่อแม่น้องนก และน้องไนท์นะ ก่อนตายนะ มีปัญญาตามที่ว่า แต่อย่าได้มีสติสัมปชัญญะตามที่พระพุทธเจ้าสอนเลย เพราะคุณสอนนอกรีตคุณบิดเบือนพระพุทธศาสนาคุณก็ไปทำทางของคุณก่อนที่คุณจะตาย หลวงพ่อขออนุโมทนา ให้พ่อนกแม่นกเนี่ยมีปัญญา แต่อย่าได้มีสติเลยก่อนจะตาย นี่ให้พรนะให้พรตามที่คุณบิดเบือนพระธรรมศาสนา แล้วก็สาวกทั้งหลาย ที่เป็นสาวกของน้องไนท์ทุกคน ถ้าท่านไม่ถอนตัว ท่านยังมาพูดคาวาจาหยาบคายมาโพสหยาบคาย นะ และท่านไม่ไปศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าให้ถูกต้อง ท่านไม่กลับทิฏฐิความเห็น ก็ขอให้ทุกท่าน ตายด้วยปัญญา อย่าได้มีสติสัมปชัญญะเวลาก่อนตายเลย นี่ให้พรนะ เพราะคุณจะเดินด้วยปัญญาเพราะฉะนั้นเวลาคุณตายคุณก็จงตายด้วยปัญญาเถิด อย่าได้มีสติสัมปชัญญะก่อนตายเลย